สวัสดีคุณคุณแม่นีนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับวันนี้ก็จะมาครับผมตามแนวทางความฝันของแม่นีเนาะ
สวัสดีค่ะ จ้ะ
ค่ะ
ครับผม แม่นี หลังจากที่ได้พูดคุยกันไปแม่นีก็มีตัวเลขที่ชอบหรือว่าความฝันแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ สำหรับพี่เอแม่นี่จะฝัน
อืม ครับผม
เอ แบบจะซื้อเลขหรืออะไรต้องเอาตามความฝันตัวเองอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
อืมเราก็ไปเล่าบอกเขา
อืมครับ
งวดที่ผ่านมาน่ะก็ฝันดีอยู่
ครับ
ฝันว่าเห็นราหูนะอมจันทร์สองวง สองดวงบนท้องฟ้าเลย
อืม ครับ
ค่ะ
เออ ที่นี่นี่มันกำลังจะแบบว่าเหมือน ราหูอมจันทร์น่ะ
ครับ
เออนี่ก็บอกว่า พอเห็นปุ๊บเองก็บอกว่าโอ๊ยเกิดอาเพศเกิดอาเพศอะไรอย่างงี้น่ะ
อ๋อครับ
อืมเกิดอาเพศที่นี่ก็เลย ไปบ้านยายชุมจะไปเล่าความฝันเขาเล่าเร็ว
ครับ ครับ
ที่นี่ ยายก็บ้านก็บอกว่า สงสัยจะมีศูนย์และอะไรอย่างงี้น่ะ
อืมค่ะ
อืมครับ
แกก็เลยซื้อศูนย์สี่ศูนย์ห้า แต่บ้านเลขที่เนี่ยสามสอง
ครับ
บ้านยายชมสามสาม
ครับ
ยายนี่ก็บอกยายจ้อยว่า เออราหูอมจันทร์น่ะราหูก็ห้าก็หกอะไรนี่น่ะอาจจะมีศูนย์
ครับ ครับ
เหมือนจะบอกก็ถูกแต่เราไม่ได้ซื้อไง
อ๋อ
ถ้าตีก็ถูกเลยสามตัว อาจจะหกศูนย์สามหกศูนย์สองอะไรนี่เลย
อืม
อ๋อครับ
แต่ว่าไม่ได้ซื้อไง
ค่ะปกตินี่บ่ บ่ บ่ค่อยซื้อแม่นบ่ค่ะ
ก็เลิกซื้อแล้วเมื่อก่อนเคยซื้อ
อ๋อ
อ๋อ
งวดเป็นหมื่นคือกัน
ค่ะ
ครับ
หลาย
ครับ
แต่ว่ามีแต่ฝันมานี่ก็ไปบอกพี่บอกน้องบอกแม่จั่งซี้บ่ค่ะ
ใช่ จ้ะ
อืม
ไปฝัน
อ้าวความฝันของของงวดก่อนนี่ที่น้านีฝันเนี่ยก็คือตีเลขมานี่ได้เข้าสามตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
ถ้าตีจริงๆถูกเลย
ครับ
ค่ะ
บ้าน บ้านก็นี่น่ะสามสอง ถ้านู่นสามสามวิ่งมาจากบ้านหลังนู่นไงสามสาม
ครับ
ที่นี่ก็มีคนมาซื้อหกศูนย์สอง แต่มันออกหกศูนย์สามเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมที่นี่ศูนย์สองมันก็ตรงกันไอ้ราหูเนาะมันก็สองวงเนาะ
ครับ
เออถ้าซื้อจริงๆถ้าไล่เลขอาจจะถูกอ่ะอืม
อืมครับ
แต่ว่าไม่ได้ซื้อ
อ๋อแต่น้านีก็ไม่ได้ซื้อเนาะครับ
อืม
ส่วนใหญ่น้านีจะจะถ้าเกิดฝันอะไรหรือว่าฝันดีก็จะไปเอาไปเล่าบอกคนข้างบ้านฟังอย่างงี้
นี่ จะไปเล่าบอกเขา เราบอกเจ้ามือหวยเบิ่งอะไรเบิ่งตีกันแต่ไม่อยากซื้อไงมันมีตังค์
อืม ครับ อืมครับ
ค่ะ มีแต่เอาไปแบ่งปันพี่น้องแม่จั่งซี้เนาะค่ะ มีแต่ไปแบ่งปันเขา
จ้ะ
อืมครับ
ตอนนั้นก็จุดธูปได้เจ็ด เจ็ดหกหก
ครับ
อืมค่ะ
อืมเลยไปบอกยายชมว่ายายชมว่า เลขมันจะหามหรือเปล่าอะไรอย่างงี้น่ะเลขหามเจ็ดหกเจ็ดหกเจ็ดหกอะไรอย่างงี้มันเลยออกเก้าเจ็ดเก้าคือกลับหัวไม่
ครับ
อ๋อ
ได้กลับหัวนะนิ้ว
อ๋อ
งวดนั้นเนาะค่ะ งวดที่ออกเก้าเจ็ดเก้า
จ้ะนี่ นี่
โอ
อ๋อ้
เสียดายเลย
โอ้น้านีแม่นเนาะ
ค่ะ
แม่นเอ๊ะ
แต่ว่าเราต้องกลับหัวเลขหกกับเลขเก้า
ครับ เออ
ใช่
ครับ
ค่ะ
เสียดาย
ครับ
เลขหาม
ครับ อันนี้ก็คือว่าความฝันตั้งแต่งวดที่แล้วเนาะ
จ้ะ
ที่ที่น้านีฝันแล้วก็ไปเล่าบอกฟัง
นี่
ส่วนส่วนของงวดนี้เนี่ยน้านีฝันหรือยังครับ
ตอนนี้นะ
ครับ
วันเห็นแต่เพื่อนเก่าอะไรอย่างงี้แหละแต่ว่ามันเหมือนยังไม่ค่อยแม่นน่ะ
ครับ
เหมือนยังไม่ค่อย
ยังไม่ค่อยแน่ใจ
ฝันบ่ทันคักปานใดเนาะ
เนี่ย
ครับยังบ่ค่อยคักปานใดเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวใกล้ๆวันน่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวก็ วันอีกก็ไปเล่าอีกเล่าก็อีกแหละ
ค่ะ
ครับ
อืม
ส่วนมากนี่สิฝันช่วงประมาณใกล้เลขออกบ่ค่ะหรือว่าช่วงหลังจากเลขออกใหม่ๆค่ะ
ก็พอเลขออกเนี่ย
ก่อนเลขออกเนาะ
อ่าอ่าอย่างนั้น
ส่วนมากสิแม่นเนาะค่ะคันก่อนเลขออก
ใช่
อืมเดี๋ยวมาตามอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็ฝันเห็นรถไถแฟน
ค่ะ
มัน รถไถมันสี่สิบห้าเลยสี่ห้าสามน่ะวัดเขาภาษา
อ๋อ
อ๋อ
น่ะ
ครับ
ค่ะ
มัวแต่ยุ่งกันออกรถไถเลยสี่สิบห้าเลยออกสี่ห้าสามเลย
โอ้
อืม
แล้ว
สามตัวเลย
สามตัวเลย
แล้วเอ๊ะแต่แต่เล่าแฟนว่า ไอ้ ไอ้ฝันเห็นรถไถเอางี้
ครับ
อืมค่ะ
ก็เลยเงียบกันเลยไม่พูดเลย ที่ไหนได้ออกสี่ห้าสามตรงเพ่งเลย
อืม
แต่ไม่ได้ซื้ออีก
อืม ครับ
ออกทะเบียนรถไถทั้งสามตัวเลยเนาะค่ะโอ้
ไม่เอ๊ะ สี่สิบห้าแรงสี่ห้าสามนะที่มาออกสี่ห้าสามนะ
ค่ะ
ครับ จำได้อยู่ครับ
ช่วงช่วงเดือนเอกเขาพรรษานะ
ครับ
ค่ะ
อืม ที่ถ่ายมากเลย
อืม
แฟนว่าจะซื้อก็เลยไม่ได้ซื้อ
แต่งวดนี้น้านีฝันเห็นเพื่อนเก่า
ไม่เอ๊ะเพื่อนเก่า
น้านีคิดว่ามัน มันจะมาออกเลขตัวเก่าหรือเปล่า
เนาะบ่แน่เนาะ
ครับ
ส่วนมากมันจะออกวนเวียนกันอยู่หรอนี่
ครับไม่แน่ ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
จ้ะ
ว่าเดี๋ยวนี้เลข เลขทุกวันนี้มันก็จะออกวนเวียนอยู่กับเลขตัวเก่าเนี่ยครับผมอย่าง
ค่ะ ศูนย์หกสามหกศูนย์สาม
ศูนย์หกสามเออนี่ก็หกศูนย์สาม เออ ตัว
เนี่ยเอ๊ะ
อืมประมาณนี้เนาะค่ะ
เดิมเนาะ ครับ
นี่ฝันเห็นเนี่ยราหูอมจันทร์นะเหมือนมันเหมือนพี่อย่างก็ เหมือนบอกอะไรบอกเหตุบอกอะไรอย่างงี้นะถ้า
เหมือน
ครับ
อืมค่ะ
ดีมันก็ดีเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่เราก็อธิษฐานให้มันดีแหละ
ค่ะ
ครับ
เพราะเพราะว่ายายก็บอกว่าตอนแรกเองก็บอกว่ามันจะดีนี่ราหูอมจันทร์ใช่ไหม
ครับ
มันก็มีอะไรเหมือนลางบอกเหตุบอกอะไรเนี่ยแต่ว่าแกก็บอกว่านี่เอ้ยมันก็ดีแหละมันจะได้มันเหมือนออกศูนย์อย่างงี้น่ะ
อืม
ครับ
ราหูอมจันทร์ อาจจะเป็นศูนย์เลยว่าไงแกก็เลยสูตรศูนย์สี่ศูนย์ห้า ศูนย์สอง
ครับ
ที่ศูนย์สามไม่ได้ คืออะไรพูดเพลินๆน่ะไม่
ค่ะ
อืม
ได้ไล่เลขนะลองไล่เลขก็ไม่แน่
ครับ
อืมคือ
เยนี่ก็บอกว่า ราหูราหูก็ห้าราหูก็หกอย่างเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ลองมาตีศูนย์สองศูนย์สามหกศูนย์สองศูนย์สามถูกเพ่งเลย
อืมแต่ว่าบ่มีไผเชื่อเนาะบ่
อืม
แน่
มีไผเอานำเนาะแม่
อืม
ราหูก็ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าอย่างเงี้ยก็ถูกพูดถึงนะเนาะถ้าไล่นะ
ครับ ครับ
ศูนย์สองศูนย์สามแต่เขาก็ซื้อกระโดดเองนะอืม
อืมคือไปบอกเขาแล้วเขาก็บ่เชื่อเขาก็ไปเอาแต่ศูนย์สองกับศูนย์หนึ่งจั่งซี้เนาะค่ะ
อืม
แน่ศูนย์สี่ศูนย์ห้า
อืมค่ะ
ครับ
พอแต่บอกว่าอ้าวราหูอมจันทร์ด้วยนี่มาเกิดอาเพศหรือเปล่าทีนี้ก็วิ่งมาตะบันยายชมเนาะเกิดอาเพศเกิดอาเพศว่ะพอพอแต่วิ่งมาถึงกลางถนนอะทุกอย่างดับพึบเลยนะนี่เรื่องจริงนะ
อืมค่ะ
มันเหมือนเหตุการณ์อะไรจริงมากเลยทุกอย่างดับพึบน่ะ
ครับ
ค่ะ
นี่
เหมือนความจริงเลย
เหมือนความจริงเลยกินบอกว่าเกิดอาเพศบีบเกิดอาเพศ
ค่ะ
ลูกตะโปยก็อยู่ก็นี่ไงลูกตะโปยเขาอยู่ก็นี่เด็กหน่อยสามคนดาก็อยู่ก็นี่
ครับ ครับ
บ้านเลขที่เองสามสองนะโอ้ลองนี่ซื้อศูนย์สามศูนย์สองก็ถูกแล้วยายชุ่มก็
ครับ
อืม
ศูนย์สามสามสามไง
ค่ะ
ครับ
นั่นก็ถูกเลย
อืม แต่ไล่ ไล่ไปไล่มานี่ มี มีเปอร์เซ็นต์ถูก สามตัวเลยใช่ไหม?
นี่ถูกสามตัวเลย
อืม
อืม
นี่แต่จุดถูกบอกยายชมยายชมก็ไม่จดให้โอ้ยยายชมไม่ใช่เลขหามนี่ว่ะหกเจ็ดหกผมกลับหัวไง
ครับ
มันกลับหัวเนาะค่ะ
ครับ
เก้าเจ็ดเก้า
เออ
นี่นะนั่งนั่น
โอ้ตรง
หกมันต้องซื้อ
เลยนะ
เก้า ไว้แล้วเนาะ
ๆใช่
เออ หก
คันเราซื้อ หกเจ็ดหก เนาะ ก็สิกลับเป็น
เออ
เก้าเจ็ดเก้า ก็สิได้ตรงตรงเนาะ
นี่
อืม
พี่นิว
ตลอดเลยกินว่า
<chuckles>
อืม
บางที่กินโรงหายเลยนะแบบว่า
ค่ะ
ครับ
ออกแล้วเรามีข้างหนึ่งเด้อมีมีมีแมวนะมันไล่นก
ครับ
แมวมันไล่นกใช่ไหมไอเองก็ว่าอะไรวะทำไมนกนกนกไอ้นั่นน่ะนกพูดพูดน่ะ
ค่ะ
ครับ
มันก็วิ่งอยู่ในครัววิ่งปุ๊บมันก็วิ่งไปวิ่งมาที่ไหนเองเห็นแมวน่ะแมวตะครุบทีนี้เองก็จับเอจับนกได้เองก็เอาไปปล่อยจับไป
ครับ
ค่ะ
ปล่อยหลังบ้านบอกว่าเองก็บอกอธิษฐานนะพูดเรื่องจริงนะนี่พูดเรื่องจริงเลยนะเรื่องจริงเลยเ
ค่ะ อันนี้ความจริงเนาะค่ะ
ครับ
อ้าทำไมแมวแหละคุมนกไอ้นกก็ไม่ไปสักทีวิ่งไปวิ่งมามันเจ็บเนาะพวกเองก็จับนกได้พวกเองก็ไปปล่อยว่าเอ้ยเองก็บอกว่าแม่เอ้ยมีโชคมีลาภถูกเลขด้วยที่มันออกสามสองสองสามเห็นไหมบนล่างอะ
อืมค่ะ
ครับ
โร่งเลยที่มันออกสามสองสองสามนะบ้านเลขที่สามสองไง
อืม ค่ะ
ครับ
มันก็วิ่งกลับไปกลับมา
โอ้ ออกบ้านเลขที่เนาะค่ะ
ออกบ้านเลขที่เลย
อ๋อ
เงินมีตั้งสองพันน่ะ
ค่ะ
ไม่ไปซื้อน่ะคิดดูว่าอ่ะโคตร
อืมเสียดาย
อืม
เสียดายมาก
เนาะ ค่ะ
ครับ
ที่นี่พอแต่อาจจะตัดเบิ่งก็ได้เนาะ
ครับ
พอแต่พอแต่ไปเก็บละมุดน่ะนกพูดพูดน่ะมันก็อยู่ตรงซุ้มไม้ตรงนั้นน่ะ
ครับ
ค่ะ
เองก็บอกว่านกพูดพูดเอ้ยไปถูกแล้วมันก็บินไปเลยนะเหมือนมารอฟังว่าอีกจะถูกไหมไอ้ตัวอาจจะเป็น
อืม
จ้ะ
ตัวที่เราปล่อยนะนางจริงๆเองเนี่ย
ครับ ครับ
คือเพิ่นให้มาแล้วเนาะแต่ว่า
อืม
อืม
เราก็บ่ได้ซื้อจั่งซี้เนาะค่ะ
เนี่ยจะมันเป็นดวงอะไรอย่างนี้ตรงนี้
อืม
อืม ครับ
พอตะบอกสามสองไหมสองสามอีกที่มันเลขกลับกันนะ
ค่ะ
ครับ
ก็บอกเลยว่าโอ้นกมันวิ่งกลับไปกลับมาขอโชคขอลาภไม่เอ้ยมีโชคมีลาภเองก็ให้ไล่กลายเป็นดีอะไรอย่างงี้
ฝันแม่นเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่า
มันแม่น
พอสิซื้อนี่มีแนวขัดตลอด
ใช่
ค่ะส่วนมากก็เลยบ่ซื้อเลยแม่น
อืม
นั่นเองนี่เอง
บ่ค่ะ
อืม
ก็เราก็เอามาแบ่งปันเอฟ
ครับ
ซี เนาะค่ะ งวดนี้
จ้า
ก็ให้น้านีแบ่งปัน เอฟ ซี ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
จ้า
ครับ
มี มีเลขมักบ่ค่ะ งวดนี้
เลขนะ
น้านีชอบส่วนตัวไหมครับงวดนี้?
เดี๋ยวมาตามความฝันอีกรอบหนึ่งเนาะ
อืม
ตามความฝันบางทีก็ติดตามข่าวเลขนายกนั่นแหละมันก็อาจจะมีแบบตรงกับความฝันเองใช่ไหมนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ ครับ
มันก็เป็นแนวทางอย่างนี้แหละ
ครับผม แต่ส่วนตัวนี่ของน้านีมี มีตัวที่ชอบหรือเปล่าครับ ของต่องวดนี้ครับผม
วันนี้นะ
ครับ
พี่ว่าอาจจะมี มีเก้ามีอะไรนี่แหละ
อืมเก้า
เลขมงคล
อืม
เนาะ
น่ะ
เพราะว่าฝันเห็นเพื่อนเก่าเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
เพื่อนเก่านี่
อาจจะเลขเลขเก่าอาจจะมาอะไรนี่นะ
ครับ
อืม เอา เอาเป็นวิ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ
เนี่ย
ครับ เพราะว่าน้านีนี่ก็ค่อน เหมือนมีเซนส์เนาะ แล้วก็ฝันแม่นด้วย
เนี่ย ฝันแม่นเหมือนเขาอยากให้เราได้นะนิวเพราะว่าเราก็
ครับครับ
เราก็นอนไหวนอนอะไรนอนอันนี้แหละไหว
ค่ะ
ครับ
บอกพ่อบอกแม่เรานี่แหละเจ้าบ้านเจ้าเรือนนี่แหละแต่ว่า
ครับ
มันเองดวงเองยังไปไม่ถึงอ่ะ
ค่ะ ดวงเราอาจจะ
ครับ
นี่
ยังติดขัดอยู่ในบางเรื่องจั่ง
แน่แม่น
ครับ
ซี้เนาะค่ะ แต่ว่ามีจับคู่ให้บ่ค่ะ
อืม
มีมัก
ของ ของงวดก่อนน้านีอันนี้เด้
บ่ค่ะ
ที่ฝันเห็นอัน อะไรนะสุริยุปราคาราหูอมจันทร์น่ะ
ราหูนะ อ่าอ่าอ่า
งวดก่อนมัน
อืม
น้านีเห็นเป็น ศูนย์สองศูนย์ ใช่ไหม เป็น สองดวงใช่ไหม?
ใช่ มันเป็นสองดสองดวงสองวงเลยเหรอไอ้เหรอเป็นดำๆมันกำลังมันกำลังอมจันทร์น่ะอมเขาเรียกอะไรเออกำลังกำลังกินน่ะ
ครับ ครับกำลังกำลังจะมิดใช่ไหมอืมกำลัง ครับ
อืม
มันกำลังกินจันทร์นี่แหละราหูกำลังอมจันทร์เขาเรียกอย่างนี้
ครับงวดก่อนมี ศูนย์ ไปแล้ว งวดนี้อาจ
จันทรุปราคาเขาเรียกจันทรุปราคา
ครับอาจ อาจจะ ศูนย์ อีกก็ได้เนาะ เพราะมันมีสอง
ไม่แน่
ดวงเนาะ
อ่าอ่า
มันออก ศูนย์ ไปแล้วดวงหนึ่ง มัน
ใช่
มันอาจจะมา ศูนย์ อีกก็ได้ดวงนี้
ใช่ ว่าศูนย์หกสามแล้วก็หกศูนย์สามนี่นะเนาะ
ครับ
ค่ะ
สามกับศูนย์กับหกนี่แหละอาจจะมาตัวเก่าอาจจะวนวนกันอยู่นี่แหละ
อืม
ครับ
เก้าเก้าศูนย์ จั่งซี้บ่ค่ะ
อืม ตัวเก่า
อืมเลขกลับก็ได้เนาะกลับหัวก็ได้
เพื่อนเก่าก็เก้าเนาะ
ใช่
อาจจะเป็น เก้าศูนย์ หรือเปล่า เพื่อนเก่าที่น้านีฝันเห็นนี่อายุประมาณเท่าไรครับ?
เพื่อนนักเรียนนะเพื่อนตอนเรียน
อ๋อ เพื่อนสมัยเรียน
ค่ะ
อ่าอ่า
อืม
เพื่อน
อ๋อ
น้าน้า
ตอนเรียน
น้าเมนี่อายุจักปีค่ะ
สี่สิบจะสี่สิบเก้าเดือนตุลาเนี่ย
น่ะ เห็นบ่
โอ
สี่แปดสี่
เก้านะ
้
เก้าอืม
สี่สิบเก้า
เอา เอาเอาเป็นอายุต่องวดไปก่อนก็ได้เนาะค่ะ
อ่า อ่า
ครับ
เป็น สี่เก้า เนาะ
จ้ะ
แต่เพื่อนเก่ามันก็ตีเป็น เก้า อยู่แล้ว
นี่
ครับ
เอาปากกามาเขียน
มันมาสี่สิบกว่าสี่สี่เก้า
ครับ เป็นอันนี้
เก้า
ห้าศูนย์นี่แหละ
เป็น ครับ
เป็นตัวรอง สี่หก นำเนาะค่ะ
เออ
ครับ
ย่าง ย่างห้าสิบบ่ค่ะ
จ้ะ
อืม
เราเนี่ย
ห้าศูนย์ เดี๋ยวเรามาตามตัวเลขความฝันอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ
จ้ะ
อันนี้เป็นแค่แนวทางนะครับผม
ค่ะ
อ่า ชอบ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่านนะครับผม น้านีก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผม
ค่ะ
โ
ค่ะ
ค่ะ
ปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม
ขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอขอบคุณน้านีนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของแม่ แม่เนเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ก็เป็นเลขชอบเลขมากก่อนเนาะค่ะ สี่เก้าสี่หกเนาะค่ะ เป็นอายุนะคะ
คือก็ไปหาหมอ
แล้วก็ย่างห้าสิบเนาะค่ะ
เรียนี่นะ
เดี๋ยวเราสิมาตามความฝันของคุณแม่อีกเทื่อนึงเนาะค่ะ
นี่ไปเล่าเจ้า นี่หลายเรื่องเลยมันนึก
คุณแม่ก็ฝันแม่นเหมือนกันเนาะค่ะ
บางทีก็คือ สมองไม่มาหรืออะไรนี่น่ะสมองไม่มาเขาว่าพัก
ค่ะ ก็ให้มีโชคนำกันเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้า ค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ชั่วโมง